สวัสดีค่ะวันนี้นะคะชะเอมจะมา เล่าเรื่องเกี่ยวกับพ่อนะคะ พ่ออดเอ๋ไม่ใช่พ่ออดทนเหมือนหนูที่หนูไม่สบายแล้วเหมือนหนูตอนที่หนูไม่สบายเหมือนกันค่ะ ตอนที่ป๊าป๊าไปผ่าตัดป๊าป๊าก็สู้เหมือนหนูตอนที่หนู อยู่โรงพยาบาลนะหนูก็สู้เหมือนแม่ค่ะ
มีความภาคภูมิใจยังไงคะ
แล้วหนูจะมี คะ
มีความภาคภูมิใจยังไงคะ
เออรักพ่อมากค่ะ เลี้ยงดูหนูมาจากตอนเด็กๆมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ พ่อให้ให้ความอบอุ่นหนู
หนูดีใจที่ได้
หนูดีใจได้ที่หนูเกิดมาเป็นลูกพ่อกับแม่ค่ะ ค่ะแล้วหนูจะมาให้ทุกคนดูการ์ดกันนะคะนี่ อันนี้เป็นที่หนูให้หนูวาดเทปานะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ